เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมิ้นกูจะยิงแล้วนะ
โอเค โอ้โดนไหมนัด โอ้โหโอบะบะมันมึงโหดจริงวะ
ช้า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 ตามมาตามมา
ชื่อขึ้นรัวๆมันมันอยู่ไหนนัด
นี่ตามมาศพเห็นศพมันป้า
อุ้ยมีคนยิงเฉียวกูไป ฟิวฟิวไอสัตว์ฟิวอยู่ไหนวะกูไม่เห็นเลย
กูตามนะตามมานะตามมานะตามมา
บ้าบนเนินป่ะ
เออตามมาแล้วตามมา
อืม ตามอยู่ตามอยู่
เอา
โดนนัดนึงไม่เป็นไร
วิ่งเฉียงวิ่งเฉียง
อืมกูมีไอ้นี่ เอ่อแบนเดด
หันหลังหันหลังหันหลังกูปาระเบิด
อืม อุ้ยยิงยิงมาจากไหนวะเนี่ย
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
โอเคแดกยาแป๊บ
อืมเกิดแล้ว
เชี่ยนัดนัดมันยิงกูจากไหนวะหลังคาปะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
รู้สึกว่าว่ามัน
วิ่งหนึ่งคนไหม S
ไม่เห็นไม่เห็น
S ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้าช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เดี๋ยวนึงกำลังกำลังมองอยู่
ร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้า
กูกำลังมันอยู่อ่ะเขาต้นไม้อยู่ กูไม่เห็นเลยวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไกลจัดเลย โอ้นัดกูยิงไม่ได้วะไกลชิบหาย ต้องให้มึงแล้วล่ะ มีแค่โฮโล
ตายตาย
ตายเลยเหรอ
ตายเลยเอาของไปเอาของมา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 
โอเคโอเค
แต่ไม่ไม่ไงดีวะลึกกูไปเก็บให้ดีวะ
ไปไปด้วยกันแหละ
ไม่ไม่
ถ้ามึงถ้ามึงตายตรงนั้นนะกูยิงช่วยไม่ได้นะไกลจัด
ไม่มึงต้องมึงต้องโยกเลยอะโยกโยกเลยนะ
เฮ้ย airdrop airdrop
ไม่ตรงนั้นมีคนบ้านเปิดกูเห็นคนวิ่ง
รอ
เอามันตายตรงไหนวะ
หมอบก่อนเลยเฮีย
อ๋อไอเชี่ยมันยิงมาละมันยิงมาละมันยิงมาละมินระวัง
มันยิงละ อืม ถ้าเราล่อมันได้เราก็มีโอกาสได้ airdrop
ไอเชี่ยยิงกูปะวะยิงกูปะวะ
ยิงดิมันเห็นมอไซค์อะ
มินมินหนีเหอะหนีเหอะขึ้นมาใส่ขึ้นมาใส่ขึ้นมาใส่
โอเค กลัวมันจะยิงมอไซค์เราเราดิ
ขึ้นมาใส่หนีหนีหนี
ไปไป หนีดีกว่าหนีดีกว่า ชิบหายแล้ว airdrop ไปตกแถแถวโกดังบ้าไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเจอคนเจอคน เออเฉียวหัวโอ้โหเรียบร้อยนัดแม่งสุดตีน
ตาย ตายเลย <laughs> ไปแล้วกู
Land over with vehicle
เฮ้ยเฮ้ยชิ
อ้า
เอาเชี่ยขึ้นมาดิ
โอ้โอ้มันทำร้ายมอเตอร์ไซค์เราอะ
เข้า
ไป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 
หาบ้านอยู่
เออ
ไปไปไป
บ้านขี้ปะล่ะ แต่บ้านขี้แม่งออกยากนะ
ไม่ไม่ไม่ออกโพชิกี้
อืม อุ้ยเหี้ย นัดทำไมกูรอดวะ
มินอย่าเพิ่งชุบมินวิ่งเข้าไปก่อนมินวิ่งอย่าชุบอย่าชุบกูอย่าชุบกู
โอเค ไอ้เหี้ย กูเหลือแค่นี้
ไอ้สัตว์เอ้ยเจอเนินเนินวิสามันเข้าไป
นัดชิบหายแล้วคือถ้ามันแบบแค่ขว้างหินใส่อะเราตายเลยนะเว้ย
เออมินปั๊มเลือดก่อนอย่าอย่าอย่าชุบกูอย่าชุบกู
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวกู take painkiller เอ้ย take first aid ก่อน
กูจะอยู่ไกลๆรถนะรถแม่งก็บั๊กอีกอ่ะ
ไม่กูสงสารนัด
อืมรถบั๊กพอดีลาก่อนเพื่อน
อืม
ไอ้เชี่ยรถมาบั๊กอะไรแถวนี้วะ
ให้ชุบเลยไหมกูกำลังแดก painkiller อยู่
อย่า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 ชุบตรงนี้ชุบหลังหลังต้นไม้
โอเคโอเคเลือกมุมดีๆก่อน
ไอ้เชี่ยชิ้นนี้รถเดี๋ยวเดี๋ยวชุบไปอยู่ชุบไปอยู่มามามาเร็วเร็ว ชุบได้ยังชุบได้ยัง
เราชุบอยู่เราชุบอยู่ กลัวบ้านขี้โผล่มายิงนี่เองมุมอย่างสวยอะ
นี่นี่ไกลๆรถนี่ไกลๆรถแล้วพอดูรถมันบักดิมิไอ้เชี่ยไอ้กวนตีนเนี่ย
อืม
มึงดูรถดิ
หาไม่เจอรถอะ
นะเสียงมันดังอยู่นะ
ช็อตช็อตที่ต้องอัดครับ
เออ
นัดแม่งของจริง
ไอ้เหี้ยคน
ไอ้เหี้ยแม่ง
คนมันจะซวยก็ซวยเว้ยมิ้น
ดี ดีไม่ตายคู่อะนัดจริงๆ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูแบบไอ้เหี้ยปิ่มหลอดมากอะทำไมกูรอด
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ นี่ขึ้นตรงนี้ ตามกูนะ
นัดมันเข้าไปได้อันนี้มาทางตัน
ไม่ได้หรอมาอยู่ว่าออกมาออกมา
อืม
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนะกูขอเติมยาแป๊บ
อืม เดี๋ยวดูหลังให้
ไหนดีวะมามาต่อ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 
กูตอนนี้กูใช้นี่อยู่ เวกเตอร์พร้อมลูด
มามามา มิ้นตามกูนะไม่ต้องเข้าบ้านเข้าบ้านนี้มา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 
อืม อืม
ตรงนี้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  เออดีมากดีมาก
เฮียบ้านนี้นั้นด้วย
คานมิ้นเข้าอีกห้องหนึ่งคาน
อืม
เอาเชี่ยไม่พ้นว่ะ ไม่พ้นอ่ะมิ้นไม่พ้นอ่ะ มิ้นต้องชาร์จอีกบ้านหนึ่งอ่ะมิ้นมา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 
เอาดิ
มามามาชาร์จบ้านนี้ให้ได้ มาตามกูมาตามกูมา ยิงมันนะมิ้น
อืม
ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยหลังนี้พ้นละ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อืม เราไปเราไป
ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่เรา
เฮ้ยมิ้นปิดประตูยัง
ยังยัง
เอาชิบหายแล้วกูไปปิดก่อน
อืม
ขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านเอาเชี่ยวงต้องไปต่อมิ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
ต้องไปอยู่ดีอะ แป๊บนึงแป๊บนึงมึงยังมีเวลาเว้ยมึงค่อยคิดก่อน
เออ
ตั้งหนึ่งนาที
มิ้นเบาๆมิ้นเบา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 
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยด้านซ้ายว่ะ
ซ้ายเหรอ
โอ้เอาไงดีวะ
เฮ้ยมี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 คนเปิดประตู
เสียงตรงไหนวะ
มันจะฝั่งขวาเราอะมัน มันออกบ้านปะ
ตามมา
อืมตามไปนะอยู่
กูเห็นแล้วกูเห็นมัน
อืมรอมันรอมันเดี๋ยวมันงูใส่เรา มันตายไหมนัด
สวย
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกูดูหลังให้ อุ้ยนัดมันมันยิงหลังกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ นัด นัดนัดมึงทิ้งกูเลยไม่รอดแล้วกูอะ
โอ้โหโทษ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 
เอ้ย วงมันบีบอะ กูรู้แล้วนัดมันอยู่บ้านที่มึงวิ่งไอ้ที่มึงยิงมันนั่นแหละแต่มันไม่ยิงมึงเว้ยมันยิงกูไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยสี่คนวะ เนี่ยนัดมันยิงกูจากไอ้ประตูที่เปิดอะนั่นไงมาแล้วมาแล้ว คนนี้แหละ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันไม่ยิงมึงอะทำไมมันยิงกูอะ
กูไม่รู้
บัดซบจริงๆ
กูไม่รู้เหมือนกัน
อืม นัดเอาแชมป์มาให้ได้อีกสองตัวเท่านั้นเรามันจะเป็นแชมป์ดูโอแรกของของกู
อืม
เอาวานัดวงหามึง
กูไปลบไหนดีวะ
โอ้แต่กูไม่รู้ว่ามันสองคนหรือหนึ่งคนไงแต่จังหวะเนี้ยเฮ้ย เสียงปาระเบิดมา ชัดละฝั่งนู้นแน่ๆ
ตรงไหนวะ
นัดบ้านชีมันออกยากเพื่อนแต่ถ้ามึงมั่นใจก็ได้
ตะกี้มันปามาจากไหนวะมิ้น
กูเห็นมันกูกูกูว่านั่นนะพงหญ้า เอางี้นัดมึงฟังเสียงเอ้ยมึงฟังเสียงแล้วก็ดูหลังด้วย เฮ้ยขวาขวาขวา ยังไงหลังต้นไม้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันสองคนวะ